การประเมินผลงานการควบคุมโรคพิษสุนัขบ้า ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามโครงการ Thailand Rabies Award สองพันยี่สิบสาม โครงการคัดเลือกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ด้านการป้องกัน ควบคุมโรคพิษสุนัขบ้า ภายใต้โครงการสัตว์ปลอดโรค คนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้า ตามพระปณิธาน ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ สมเด็จเจ้าฟ้า กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก Thailand Rabies Award สองพันยี่สิบสาม เทศบาลเมืองสวรรคโลก อำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัย มีพื้นที่รับผิดชอบรวม หกจุดสี่ห้าเจ็ด ตารางกิโลเมตร มีเขตชุมชนภายในเทศบาลทั้งหมด สิบเอ็ด ชุมชน ปัจจุบันบริหารงานโดยนายสมชาติ ลิมปพันธ์ นายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองสวรรคโลก มีโครงสร้างการบริหารงานแบ่งเป็น สำนักปลัดเทศบาล กองคลัง กองช่าง กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม กองยุทธศาสตร์และงบประมาณ กองการศึกษา และกองสวัสดิการสังคม
หนึ่ง การบูรณาการทำงานร่วมกันของหน่วยงานปศุสัตว์ สาธารณสุข องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ชุมชน และประชาชนอย่างเป็นรูปธรรม
หนึ่งจุดหนึ่ง ด้านคณะกรรมการ
มีการแต่งตั้งคณะกรรมการ ซึ่งมีบทบาทหน้าที่ดำเนินการด้านโรคพิษสุนัขบ้า โดยมีคำสั่งอย่างเป็นทางการ ครอบคลุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจำนวน สาม หน่วยงาน ได้แก่ เทศบาลเมืองสวรรคโลก สำนักงานปศุสัตว์อำเภอสวรรคโลก และสำนักงานสาธารณสุขอำเภอสวรรคโลก มีรายงานการประชุมที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับการเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรคพิษสุนัขบ้าในระดับท้องถิ่น
หนึ่งจุดสอง การบูรณาการกิจกรรมหรือโครงการและการดำเนินงานร่วมกันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการควบคุมโรคพิษสุนัขบ้า มีการบูรณาการกิจกรรมดำเนินงานโรคพิษสุนัขบ้าร่วมกันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจำนวน หก หน่วยงาน ได้แก่ เทศบาลเมืองสวรรคโลก สำนักงานปศุสัตว์อำเภอสวรรคโลก สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดสุโขทัย สำนักงานสาธารณสุขอำเภอสวรรคโลก อาสาสมัครสาธารณสุข สิบเอ็ด ชุมชน และโรงเรียน
มีการติดตามความก้าวหน้าปฏิบัติงาน และรายงานสรุปการติดตามงาน แก่นายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองสวรรคโลก และคณะกรรมการตามคำสั่ง หนึ่งจุดสาม การมีส่วนร่วมของประชาชนเกี่ยวกับการป้องกันควบคุมโรคพิษสุนัขบ้า มีการจัดประชุมเพื่อให้ประชาชนร่วมคิด ร่วมวางแผน กำหนดมาตรการทางสังคม เพื่อการป้องกันควบคุมโรคพิษสุนัขบ้าเป็นประจำทุกปี ประชาชนในชุมชน ได้แก่อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน มีส่วนร่วมกับชุมชนในการดำเนินการป้องกันควบคุมโรคพิษสุนัขบ้า โดยการออกให้ความรู้ในเรื่องของการป้องกันและควบคุมโรคพิษสุนัขบ้าแก่ประชาชนในพื้นที่ชุมชนของตนเอง สอง การพัฒนาระบบการสร้างพื้นที่ปลอดโรคพิษสุนัขบ้า สองจุดหนึ่ง มีการดำเนินการกิจกรรมตามหลักเกณฑ์การสร้างพื้นที่ปลอดโรคพิษสุนัขบ้า ไม่พบสถานการณ์โรคพิษสุนัขบ้า โดยจากการรายงานของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุโขทัย พบว่าไม่มีผู้เสียชีวิตด้วยโรคพิษสุนัขบ้า และโรคไข้สมองอักเสบไม่ทราบสาเหตุ และจากผลตรวจของห้องปฏิบัติการไม่พบสัตว์ที่เป็นโรคพิษสุนัขบ้า
มีการสำรวจประชากรสุนัขและแมว และจัดทำทะเบียนสรุปผลจำนวนประชากร ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยบันทึกข้อมูลในระบบ เรบีวันดาต้า ครบทั้งสองปีงบประมาณ มีการควบคุมจำนวนสุนัขโดยการทำหมัน โดยจากข้อมูลการสำรวจในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบว่า สัดส่วนการทำหมันสุนัขเพศเมียสะสมต่อสุนัขเพศเมียทั้งหมดในพื้นที่ คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบเอ็ดจุดหกหนึ่ง สัดส่วนการทำหมันสุนัขเพศผู้สะสมต่อสุนัขเพศผู้ทั้งหมดในพื้นที่ คิดเป็นร้อยละ สิบห้าจุดสี่ห้า
ในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีสุนัขที่ได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า จำนวน หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเจ็ด ตัว จากจำนวนสุนัขทั้งหมดที่สำรวจ จำนวน หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ตัว คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสองจุดสี่ศูนย์ จากการสำรวจประชากรสัตว์ในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบว่าปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีประชากรสัตว์ทั้งหมด สามพันหกสิบเจ็ด ตัว แบ่งเป็นสุนัข หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ ตัว แมว หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ด ตัว ปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้า
ร้อยหกสิบห้า มีประชากรสัตว์ทั้งหมด สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ตัว แบ่งเป็นสุนัข หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ตัว แมว หนึ่งพันหกร้อยสิบสาม ตัว สามารถสรุปได้ว่าในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประชากรสัตว์เพิ่มขึ้นคิดเป็นร้อยละ สองจุดเจ็ดศูนย์ เทศบาลเมืองสวรรคโลก มีแนวทางบริหารจัดการสัตว์ในพื้นที่สาธารณะ เช่น วัด โรงเรียน ตลาด สวนสาธารณะ และสถานที่ราชการ โดยมีการสำรวจจำนวนสัตว์ที่ไม่มีเจ้าของ และดำเนินการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า พร้อมดำเนินการควบคุมประชากรด้วยการทำหมัน ร่วมกับโครงการของปศุสัตว์จังหวัดสุโขทัย
สองจุดสอง แผนเร่งรัดหรือแผนดำเนินการที่สนับสนุนการสร้างพื้นที่ปลอดโรคพิษสุนัขบ้า
มีการจัดทำโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้า ซึ่งมีเป้าหมายเพื่อสร้างพื้นที่ปลอดโรคพิษสุนัขบ้าในชุมชน ในแผนพัฒนาท้องถิ่น พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของเทศบาลเมืองสวรรคโลก เทศบาลเมืองสวรรคโลก มีแนวทางการบริหารจัดการสัตว์ในพื้นที่สาธารณะ จำนวน สาม แห่งขึ้นไป ได้แก่ วัด โรงเรียน ตลาด สวนสาธารณะ และสถานที่ราชการ โดยมีการสำรวจจำนวนสัตว์ที่ไม่มีเจ้าของ และดำเนินการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า พร้อมดำเนินการควบคุมประชากร ด้วยการทำหมันร่วมกับโครงการของปศุสัตว์จังหวัดสุโขทัย
สองจุดสาม มีเทศบัญญัติ ข้อบัญญัติงบประมาณประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เกี่ยวกับโรคพิษสุนัขบ้า
มีการตั้งงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี เกี่ยวกับโรคพิษสุนัขบ้า ในโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้า
สองจุดสี่ การประชาสัมพันธ์โรคพิษสุนัขบ้าผ่านสื่อต่างๆ มีการประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับโรคพิษสุนัขบ้าผ่านสื่อต่างๆ ไม่น้อยกว่า ห้า ช่องทาง มีการประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับโรคพิษสุนัขบ้าผ่านช่องทางต่างๆ ไม่น้อยกว่า สิบ ครั้งต่อปี สองจุดห้า มีการเฝ้าระวัง สังเกตอาการสุนัขหรือแมวที่สงสัยว่าเป็นโรคพิษสุนัขบ้า หรือหลังจากกัดคนหรือสัตว์อื่น สิบ วัน มีการส่งสัตว์สงสัยเป็นโรคพิษสุนัขบ้าส่งตรวจทางห้องปฏิบัติการ มีการสร้างเครือข่ายความร่วมมือระหว่างหน่วยงานในพื้นที่ สองจุดหก ผู้สัมผัสหรือสงสัยว่าสัมผัสโรคพิษสุนัขบ้า ได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า ตามแนวทางเวชปฏิบัติของกรมควบคุมโรค ผู้เข้ารับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า ได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า ตามแนวทางเวชปฏิบัติของกรมควบคุมโรค สองจุดเจ็ด การออกเทศบัญญัติ ข้อบัญญัติการควบคุมการเลี้ยงหรือการปล่อยสัตว์ เทศบาลเมืองสวรรคโลก อำเภอสวรรคโลก มีการออกเทศบัญญัติเทศบาลเมืองสวรรคโลก เรื่องการควบคุมการเลี้ยงหรือปล่อยสัตว์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ และประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนรับทราบ ผ่านทางเพจเฟซบุ๊กของเทศบาลเมืองสวรรคโลก สาม มีผลงานดีเด่นเป็นรูปธรรมที่ชัดเจนในการป้องกันควบคุมโรคพิษสุนัขบ้า สามจุดหนึ่ง มีนวัตกรรมหรือผลงานเด่นเพื่อใช้เป็นต้นแบบในพื้นที่อื่นๆได้
การดำเนินการควบคุมป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าแบบเชิงรุก โดยนวัตกรรมเทคนิคขั้นตอนการดำเนินงานควบคุมป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า Friendly ซี ซี ที วี เกิดขึ้นจากการที่เจ้าของสัตว์ไม่สามารถนำสัตว์เลี้ยงมาฉีด ณ พื้นที่ให้บริการได้ เนื่องจากความไม่สะดวกของเจ้าของสัตว์เลี้ยงที่ไม่มียานพาหนะของตนเอง ไม่มีทุนทรัพย์เพียงพอที่จะจ้างรถเพื่อนำสัตว์เลี้ยงมาฉีดวัคซีน และอุปนิสัยของสัตว์ โดยสัตว์แต่ละตัวมีนิสัยที่แตกต่างกัน บางตัวดุร้าย บางตัวเครียดง่าย และบางตัวที่ปราดเปรียวจนไม่สามารถจับตัวเพื่อนำมาฉีดวัคซีนได้ ดังนั้นเพื่อให้การป้องกันควบคุมโรคพิษสุนัขบ้าเกิดประสิทธิภาพมากที่สุด จึงมีนวัตกรรมการดำเนินงานที่ชื่อว่า เทคนิคขั้นตอนการดำเนินงานควบคุมป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า Friendly ซี ซี ที วี โดยนำคนกลุ่มเล็กกระจายตัวลงพื้นที่เพื่อปูพรมฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าได้อย่างทั่วถึง สะดวก รวดเร็ว และปลอดภัย นวัตกรรมเทคนิคขั้นตอนการดำเนินงานควบคุมป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า Friendly ซี ซี ที วี ดำเนินการโดยใช้หลัก เข้าถึง Friendly ร่วมมือ Cooperate สะดวก Convenient รวดเร็ว Take Action ปลอดภัย Very Safe มีรายละเอียดดังนี้ เข้าถึง Friendly คือการออกดำเนินงานควบคุมป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า โดยการออกหน่วย กระจายตัวเข้าถึงทุกครัวเรือนที่มีสัตว์เลี้ยงอย่างเป็นมิตร ร่วมมือ Cooperate คือ การร่วมมือกับประชาชนที่เป็นเจ้าของสัตว์เลี้ยง ในการดำเนินงานควบคุมป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า สะดวก Convenient คือใช้หลักกลุ่มย่อยเข้าหากลุ่มใหญ่ โดยเจ้าหน้าที่ที่มีหน้าที่ดำเนินงานควบคุมป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า จะเป็นผู้ออกหน่วยไปตามพื้นที่ และครัวเรือนที่มีสัตว์เลี้ยง เพื่ออำนวยความสะดวกในการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าให้แก่สุนัขและแมว เพื่อลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางให้แก่เจ้าของสัตว์เลี้ยง และลดความเครียดให้แก่สัตว์ รวดเร็ว Take Action คือการให้บริการอย่างรวดเร็ว ใช้เวลาน้อย เพื่อให้สัตว์เลี้ยงเกิดความเครียดน้อยที่สุด ปลอดภัย Very Safe คือสัตว์เลี้ยงได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า เจ้าของสัตว์เลี้ยงปลอดภัยจากการติดเชื้อพิษสุนัขบ้าจากสัตว์เลี้ยง และเจ้าหน้าที่ปลอดภัยจากการโดนกัด ข่วน เนื่องจากสัตว์ไม่เกิดความเครียด โดยใช้เทคนิควิธีการและเครื่องมือเป็นตัวช่วยในการควบคุมจับสัตว์เลี้ยง ทำให้เกิดความปลอดภัยต่อเจ้าของสัตว์และเจ้าหน้าที่ขณะดำเนินการฉีดวัคซีนให้กับสัตว์ เช่น สวิงจับสัตว์ การดันตัวสัตว์ติดประตูรั้ว หลังจากดำเนินการตามนวัตกรรมเทคนิคขั้นตอนการดำเนินงานควบคุมป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า Friendly ซี ซี ที วี แล้ว พบว่า หนึ่ง สัตว์เลี้ยงในเขตพื้นที่ของเทศบาลเมืองสวรรคโลกได้ฉีดวัคซีนพิษสุนัขบ้า ในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีสุนัขที่ได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า จำนวน หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเจ็ด ตัว จากจำนวนสุนัขทั้งหมดที่สำรวจ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ตัว คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสองจุดสี่ศูนย์ และมีแมวที่ได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า จำนวน หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเก้า ตัว จากจำนวนแมวทั้งหมดที่สำรวจ หนึ่งพันหกร้อยสิบสาม ตัว คิดเป็นร้อยละ แปดสิบหกจุดหนึ่งหนึ่ง สรุปแล้ว สุนัขและแมวที่ได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า มีจำนวนทั้งหมด สองพันหกร้อยแปดสิบหก ตัว จากจำนวนสุนัขและแมวทั้งหมดที่สำรวจ สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ตัว คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสี่จุดสองแปด สอง มีความคล่องตัวและรวดเร็วในการดำเนินงาน เนื่องจากใช้หลักกลุ่มย่อยเข้าหากลุ่มใหญ่ สาม เจ้าของสัตว์เลี้ยงไม่มีค่าใช้จ่ายในการนำสัตว์เลี้ยงมาฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า
สี่ สัตว์เลี้ยงไม่เกิดความเครียด เพราะไม่ต้องไปต่างสถานที่และการดำเนินการใช้เวลาไม่นาน
ห้า ประชาชนในเขตพื้นที่ของเทศบาลเมืองสวรรคโลก ปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้า เนื่องด้วย หลังจากดำเนินการตามนวัตกรรมเทคนิคขั้นตอนการดำเนินงานควบคุมป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า เฟรนลี่ ซี ซี ที วี แล้ว พบว่า จากผลตรวจของห้องปฏิบัติการไม่พบสัตว์ที่เป็นโรคพิษสุนัขบ้า และจากรายงานสถานการณ์โรคพิษสุนัขบ้าประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไม่มีผู้เสียชีวิตด้วยโรคพิษสุนัขบ้า และโรคไข้สมองอักเสบไม่ทราบสาเหตุ สรุปผลความพึงพอใจของประชาชนที่มีต่อการให้บริการในการดำเนินงานตามโครงการสัตว์ปลอดโรค คนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้า ตามพระปณิธานศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จเจ้าฟ้า กรมพระศรีสวางควัฒน วรขัตติยราชนารี โดยภาพรวมคิดเป็นร้อยละ แปดสิบเก้าจุดเจ็ดศูนย์
สี่ การบริหารจัดการวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าในสัตว์ สี่จุดหนึ่ง มีการบริหารจัดการวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าในสัตว์ มีการจดบันทึกอุณหภูมิการจัดเก็บวัคซีนในสัตว์ตั้งแต่แรกจนถึงสั่งจ่าย โดยมีการจดบันทึกอุณหภูมิแรกรับและบันทึกอุณหภูมิขณะจัดเก็บวัคซีน
มีการจัดเก็บวัคซีนในสัตว์ในตู้เย็นสำหรับการจัดเก็บวัคซีนโดยเฉพาะ มีการจัดทำทะเบียนการเบิกจ่ายวัคซีนในสัตว์ เทศบาลเมืองสวรรคโลก จะมุ่งมั่นในการป้องกัน ควบคุมโรคพิษสุนัขบ้า ให้บรรลุวัตถุประสงค์ของโครงการ สัตว์ปลอดโรค คนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้า ตามพระปณิธาน ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สมเด็จเจ้าฟ้า กรมพระศรีสวางควัฒน วรขัตติยราชนารี สืบไป